ครับผมก็ เรามาต่อกันเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเรารู้เกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับเราต่อเรื่องฟังก์ชันก่อนนะครับก็คือฟังก์ชัน sum ก็คือหาผลรวมนะครับ ฟังก์ชัน max ก็คือหาค่าสูงสุดฟังก์ชัน min ก็คือหาค่าต่ำสุดแล้วก็ฟังก์ชัน average นะครับก็คือหาค่าเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเขานะครับกันบ้างนะครับในที่นี้มันมีอยู่แค่2ตัวนะครับคือเขาธรรมดาก็คือหาจำนวนนับนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเขา if ก็คือนับแบบมีเงื่อนไขนะครับเรามาดูรูปแบบการใช้คำสั่งครับเขานะครับเราตามด้วยช่วงข้อมูลเริ่มต้นจนถึงช่วงข้อมูลสุดท้าย เขาเนี่ยก็คือการนับเฉพาะเซลล์นะครับที่มันมีข้อมูลเท่านั้น นะครับอย่างเช่นเราจะนับว่าตอนนี้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนนะครับ เรามาใช้คำสั่งครับเท่ากับครับ count เห็นไหมครับเอาเขาธรรมดานะครับ <coughs> เขาธรรมดาเราก็แดกดำคุมครับ ช่วงข้อมูลเริ่มต้นจนถึงช่วงข้อมูลสุดท้ายนะครับช่วงข้อมูลเริ่มต้นก็คืออยู่ตั้งแต่E 2ถึง E 12นะครับก็คือถ้าในคอลัมน์ E 2ถึง E 12เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่มันจะนับให้เรานะครับวงเล็บปิดแล้ว enter ดูครับเห็นไหมครับมีทั้งหมด11คน นะครับลองถ้าเราลบไม่มีข้อมูลอันหนึ่งเห็นไหมครับ ใน E 12ไม่มีข้อมูลก็จะเหลือแค่10คน เห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่9คนก็คือมันจะนับเฉพาะนะครับในเซลล์ที่อยู่ระหว่าง E 2ถึง E 12เนี่ยว่ามันมีข้อมูลอยู่กี่เซลล์ นะครับจำนวนกี่เซลล์ นะครับคราวนี้เงื่อนไขของมันก็คือนะครับ เขาเนี่ยจะนับเฉพาะตัวเลขได้อย่างเดียวไม่เชื่อลองนะครับเราเปลี่ยนช่วงข้อมูลดูนะครับ เรามานับตรงนี้แทน นะครับ สังเกตนะตั้งแต่ C2 จนถึง C12 เนี่ยมันมีการกรอกข้อมูลอยู่ตลอดเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็น0เขาจะนับได้เฉพาะชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับเราจะมาลองเขาชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขเหมือนกันครับนะฮะเราเปลี่ยนช่วงข้อมูลครับเป็นตรงนี้ ขึ้นไหมอย่างนี้ ขึ้นแน่นอน นะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับ เพิ่มโทษทีครับถ้าเราต้องการนับทั้งตัวเลขทั้งข้อความเราใช้เขา A ครับ A ก็คือเขา O ครับนับได้ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ตอนแรกที่เราใช้เขาธรรมดาเนี่ยจะนับเฉพาะชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้น นะฮะลองดูนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนช่วงข้อมูลดูนะ ฟึบ ได้11เหมือนกัน จากชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับเราเปลี่ยนครับให้ไปนับข้อมูลที่เป็นข้อความดูครับ ขึ้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้ใช้เขา A แทนเลยก็ได้ ต่อมาครับเขา if ครับคือการนับแบบมีเงื่อนไขนะครับเขา if คือการนับแบบมีเงื่อนไขนะครับ รูปแบบการใช้คำสั่งก็คือนะครับ ช่วงของข้อมูลเริ่มต้นนะครับถึงช่วงข้อมูลสุดท้ายแล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไข นะครับเช่นนะครับอันนี้นะครับเราจะนับเฉพาะพนักงานเพศชาย เพศชายก็คือ M นะครับ เขา if นะครับ เลือกช่วงของข้อมูลครับเห็นไหมครับช่วงข้อมูลเริ่มต้นถึงช่วงข้อมูลสุดท้าย คอมมาตามด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือคำว่า เป็นตัวอักษรตัว M วงเล็บปิด แบบนี้นะฮะ M มี 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ถ้าเป็นข้อความนะครับนักศึกษาต้องใช้ เครื่องหมาย double quote เข้ามาช่วยด้วยนะครับถ้าเป็นข้อความนะครับ นะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับสมมุตินะครับ เราจะนับเพศหญิงนะครับ เท่ากับนะครับ count if เห็นไหมครับเลือกช่วงของข้อมูล คอมมาแล้วตามด้วยเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือเป็นตัวอะไรครับ f แบบนี้วงเล็บปิด เท่านี้เอง เห็นไหมฮะ พนักงานเพศชาย4คนเพศหญิง7คนรวมเป็น11คน นะครับ หรือนะครับถ้าเอามาประยุกต์ใช้นะครับ กับ นะครับการอ้างอิงแบบสมบูรณ์ของเราที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตรงนี้ผมให้เป็น M ไว้ก่อนเลย นะครับตรงนี้ผมให้เป็น F นะฮะ เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ครับเท่ากับครับ นะครับ count if นะฮะ แดกดำครับแล้วก็ทำการล็อกครับ นะฮะกด F4 หนึ่งครั้งครับ ก็คือล็อกช่วงข้อมูลมาเลยครับ ช่วงข้อมูลตั้งแต่ C2 ถึง C12 นะครับคอมมาคราวนี้เงื่อนไขเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราเป็นตัว M แบบนี้ใช่ไหม นะครับไม่ต้องนะครับเราอ้างอิงจากเซลล์นี้ได้เลยเพราะเซลล์นี้มันเก็บตัว M อยู่ ถูกต้องไหมครับ อธิบายสูตรก่อนนะครับ <coughs> ให้มองไปที่ C2 ถึง C12 ถ้า C2 ถึง C12 มีข้อมูลตรงกับเซลล์ A14 มันจะเอามานับ โอเคไหม นะครับ อีกครั้งนะฮะให้มองไปที่นะครับเขา if ก็คือนับแบบมีเงื่อนไขให้มองไปที่ C2 ถึง C12 ถ้า C2 ถึง C12 มีข้อมูลที่เหมือนกับ M เอ้ยตัวทีครับ A4 เนี่ย A14 เนี่ย ให้เอามานับลองดูครับเห็นไหม ข้อดีของการใช้การอ้างอิงแบบสมบูรณ์นะครับหรือว่าการล็อกเซลล์เวลาเรา Copy ครับ Copy ได้เลยครับ เป็นไงเราไม่ต้องพิมพ์สูตร2ครั้งอันนี้คือการประยุกต์ใช้นะครับจากเมื่อกี้เราไม่ได้ล็อก A15 ใช่ไหมครับตอนแรกมันเป็น A14 อยู่ใช่ไหมครับ เวลาเรา Copy ขึ้นมา1ครั้ง นะครับเซลล์ก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติทีละ1แต่ไอ้ที่เราล็อกไว้เนี่ยมันจะค่าคงที่อยู่ตลอด นะฮะ นักเรียนก็ลองไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับ ต่อมาครับฟังก์ชัน sum if ครับการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไขนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คราวนี้นะครับผมมีวิธีการทำงานให้มันรวดเร็วอีกอันหนึ่ง นะครับเงินสุทธิก็คือได้มาจากเงินเดือนกับ OT รวมกันถูกต้องไหมครับ เราสามารถแดกดำคุมแบบนี้ครับแล้วมาดูที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ auto sum ครับเรากด sum แบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็รวมข้างล่างตรงนี้อีกเราก็ใช้ auto sum ตรงนี้ก็ได้แต่นักเรียนดูสูตรนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นชื่อฟังก์ชันนะครับตามที่เราได้ตามที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับก็คือช่วงข้อมูลเริ่มต้นจนถึงช่วงข้อมูลสุดท้ายนะครับ หรือเราจะซ้ำแบบนี้ก็ได้ ฟึบเห็นไหม นะครับก็คือรวมแนวตั้งได้ นะครับ แต่เราอย่าลืมนะเราต้องเว้นช่วงนะครับเว้นช่องไว้ให้สำหรับหาคำตอบด้วยนะครับแบบนี้นะครับแล้วกด auto sum ปั้งหนึ่งครั้งครับ คราวนี้นะครับมาดูรูปแบบการใช้คำสั่งนะครับสำหรับคำสั่ง sum if นะครับคือการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไข นะครับ sum if ต่อด้วยช่วงของเงื่อนไข นะครับตามด้วยเงื่อนไขอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ช่วงของข้อมูลที่เราต้องการรวม อันแรกนะครับเรามาทดลองกันเลยนะครับดูนะครับ เรามาดูก่อนนะครับเขาต้องการรวมเงินเดือนของเพศชาย ช่วงของเงื่อนไขช่วงของเงื่อนไขก็คือให้เราแดกดำคุมก็คือคำว่าเพศตรงนี้ เห็นไหม นะครับเงื่อนไขก็คือคำว่า ชาย ช่วงของผลรวมเราต้องการรวมอะไรเขาบอกว่ารวมเงินเดือนเราก็ต้องเอาตรงนี้มารวมแค่นี้ เอาใหม่นะครับ เท่ากับนะครับ sum if เห็นไหมครับกดแท็บขึ้นมาเลย ช่วงของเงื่อนไขก็คือให้มองไปที่ เซลล์ C2 ถึง C13 นะครับอ๋ออันนี้ผมตั้งชื่อไว้โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปลบออกก่อนแป๊บนึงนะครับ ที่อาจารย์ไปตั้งชื่อไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลบทิ้งก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ การตั้งชื่อก็เหมือนการตั้งชื่อตัวแปรครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับถ้า ได้สอนนะครับ sum if นะครับตามด้วยช่วงของเงื่อนไขก็คือให้มองไปที่ C2 ถึง C12 ถ้า C2 ถึง C12 มีคำว่าเห็นไหมครับคำว่าชาย ถ้าเป็นข้อความนักศึกษาอย่าลืมนะครับเราจะต้องใช้เครื่องหมาย double quote หรือว่าฟันหนูที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับมาช่วยด้วย นะครับเห็นไหมครับ ช่วงของเงื่อนไขแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือคำว่าชาย ช่วงของผลรวมเขาให้รวมอะไรครับ เงินเดือนเราก็แดกดำคุมเลยครับช่วงของเงินเดือน นะ วงเล็บปิดครับ อธิบาย ฟังก์ชันนะครับ sum if ก็คือนะครับการนับแบบตัวนี้ครับการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไขให้มองไปที่ C2 ถึง C13 นะครับว่า C2 ถึง C13 เนี่ยมีคำว่าชายไหมถ้ามันมีคำว่าชายให้เอาเงินเดือนของคำว่าชายเนี่ยมารวมกันนะครับ ก็จะได้เท่านี้ นะครับ ต่อมานะครับเงื่อนไขต่อมารวมเงินเดือนของพนักงานทุกตำแหน่งยกเว้นแม่บ้าน ทำยังไง ยกเว้นก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ นะครับไม่เท่ากับนั่นเองนะครับเวลาเราจะใช้นะครับ ผม อธิบายให้ เรามาดูกันพร้อมกันเลยนะครับ เท่ากับนะครับ โทษทีครับต้องใช้ sum if นะครับ sum if เขาบอกว่าช่วงของเงื่อนไข ทุก เขาบอกว่าพนักงานทุกคน ยกเว้นตำแหน่งแม่บ้านเพราะฉะนั้นช่วงของเงื่อนไขก็คือให้มองไปที่อะไรครับ ตำแหน่ง นะครับคอมมา เงื่อนไขก็คือรวมทุกคนเลยยกเว้นแม่บ้านก็คือไม่เท่ากับแม่บ้าน เครื่องหมายไม่เท่ากับแบบนี้นะครับ นะครับ ไม่เท่ากับนะครับ แล้วคำว่า แม่บ้าน นะครับ นะฮะ เครื่องหมายอันนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือแทนค่าแทนด้วยเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับใน Excel นะครับคอมมาตามด้วยอะไรครับเขาให้รวมอะไรครับเงินเดือนเราก็เงินเดือนอีกทีหนึ่งนะครับวงเล็บปิดแค่นั้นเอง อ๋อโทษทีครับผมเอา โทษทีครับต้องอยู่ข้างในแบบนี้ครับนะเงื่อนไขมันก็คือไม่เท่ากับแม่บ้าน นะ ให้มองไปที่นะครับ D2 ถึง D13 นะครับ แล้วก็นะครับให้หาทุกคำเลย ยกเว้นคำว่าแม่บ้านก็คือไม่เท่ากับคำว่าแม่บ้านแล้วก็เอาช่องเงินเดือนนะครับใน E2 นะครับถึง E13 มารวมกัน นะฮะ ก็อันนี้เป็นรูปแบบการใช้ฟังก์ชัน sum if นะครับ นับได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับนับได้แล้ว sum if ได้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ต่อมานะครับเรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งครับคือคำสั่ง VLOOKUP VLOOKUP ก็คือเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ ในแนวคอลัมน์ นะครับก็คือแนวตั้ง นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะใส่แค่ชื่อของพนักงานไปนะครับ เราจะค้นหาโดยจากชื่อ นะครับตัวทีครับจากรหัสนะครับ เช่นนะครับผมก๊อปรหัสตรงนี้มาใส่ดูนะครับดูตัวอย่างก่อนนะครับ ก๊อปรหัสตรงนี้มาใส่ นะครับผมเปลี่ยนครับ Ctrl V ลงไปเห็นไหมครับ รหัสนี้นะครับก็คือของ เพนพิสุทธิ์นะครับพนักงานที่ชื่อเพนพิสุทธิ์เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยน นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับชื่อตรงนี้เราจะแสดงอะไรขึ้นมาก็ได้ นะครับเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ รูปแบบการใช้คำสั่ง VLOOKUP เห็นไหมครับ นะฮะ VLOOKUP นะครับเซลล์อ้างอิงนะครับช่วงของข้อมูลคอลัมน์ที่ต้องการให้แสดง นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเท่ากับนะครับ โทษทีครับเราเว้นเราต้องมีเซลล์อ้างอิงก่อนนะครับเซลล์อ้างอิงก็คือตรงนี้ นะครับ ผมให้เป็นเซลล์อ้างอิงอันนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะโชว์ นะครับเราจะให้โชว์อะไรบ้างนะครับสมมติอันนี้ผมให้โชว์ชื่อ นะครับ ผมให้ข้อความแบบนี้นะครับ ใส่รหัสพนักงาน นะครับ ใส่ลงไปในนี้เลย แบบนี้นะครับให้โชว์ชื่อมาให้โชว์นามสกุลมา สมมติผมให้โชว์แค่2อย่าง นะครับ <coughs> ต่อมาเราใช้คำสั่งเลยครับเราจะใช้นะครับในช่องของนะครับ ข้อมูลที่เราจะโชว์ นะครับ เท่ากับนะครับ VLOOKUP ครับ อันแรกก็คือเซลล์อ้างอิงก็คือให้มองไปที่เซลล์นี้เซลล์อ้างอิงก่อน คอมมา คอมมาแล้วตามด้วยอะไรครับ ข้อมูลช่วงของข้อมูลเราแดกดำคุมทั้งหมดเลยเอาหมดเลยนะสมมุตินะครับ ผมเอาทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงของข้อมูล คอมมาแล้วตามด้วยคอลัมน์ที่เราต้องการแสดงครับ เราต้องการให้แสดงคอลัมน์อะไรครับ ชื่อก็คืออยู่คอลัมน์ที่ 2 เราก็ใส่ 2 แบบนี้เลยนะครับ มันจะอ้างอิงอันเนี้ย ID ก็คือคอลัมน์ที่ 1 อันนี้คือคอลัมน์ที่ 2 อันนี้คือคอลัมน์ที่ 3 อันนี้คือคอลัมน์ที่ 4 อันนี้คือคอลัมน์ที่ 5 สมมุติในนี้นะครับ ให้มองไปที่ i 2นะครับ ถ้า i 2เนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับ ให้เอา i 2ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่อยู่ใน a 2ไอ้โทษทีครับ a 1ถึง e 22ถ้ามันมีข้อมูลตรงกับ i 2จริงเนี่ยให้เอาคอลัมน์ที่ 2 ก็คือคอลัมน์ที่ 2 ก็คือชื่อเอาออกมาโชว์เรามาตรวจสอบกันดูนะครับ ที่มันขึ้น sharp NA นะครับ n/a แบบนี้ก็แสดงว่าเข้าเซลล์อ้างอิงตรงนี้มันยังไม่มีข้อมูลนะครับ เราลอง copy นะครับ รหัสพนักงานตรงนี้มาใส่ครับ แล้วก็วาง เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าอะไรครับ เซลล์ไม่กว้างพอนะครับนะฮะอ๋อผมมันเป็นเดทอยู่โทษทีครับแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคนอื่นเปลี่ยนรหัสพนักงานเป็นคนใหม่เห็นไหมครับ ชื่อก็จะมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับทีคนนี้เห็นไหมครับ เอานามสกุลมาด้วยทำยังไงครับ เท่ากับเลยครับ VLOOKUP VLOOKUP เหมือนเดิมครับ เซลล์อ้างอิง คอมมาช่วงของข้อมูลครับนะฮะเราถึงนี่เลยนะครับคอมมาเมื่อกี้เราเอาชื่อมา ชื่อมันอยู่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 ชื่อมันอยู่คอลัมน์ที่ 2 เพราะฉะนั้นนามสกุลอยู่คอลัมน์ที่ 3 แบบนี้นะครับ วงเล็บปิดได้เลยครับ enter โอเคไหมนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันของ VLOOKUP นะครับคราวนี้มาดูเรื่องของวันที่บ้างครับ วันที่กับเวลา เอาวันที่ก่อนนะครับ เอาวันที่ก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ วันที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรซับซ้อนนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฟังก์ชันที่จะเรียนรู้นะครับ วันและเวลาปัจจุบันนะครับ เท่ากับนะครับ now วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้ครับ now now จะโชว์ทั้งวันที่แล้วก็เวลาขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ วันที่กับเวลานักเรียนดูที่เครื่องของนักเรียนนะครับ ปกติเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นด้วยเดือนก่อนแล้วก็วันแล้วก็ปีคศ เวลาเราจะทำนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณเข้าไปเปลี่ยนก่อนเข้าไปตั้งค่ามันก่อน ให้เป็นตามของอาจารย์นะครับ ดูวิธีการทำนะครับ เข้าไปที่ Control Panel ครับนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ Change Date Time or Number Format ตรงนี้ครับรูปแบบของมันนะครับ มันจะเป็น M M M ก็คือ month นั่นเองนะครับ D D ก็คือ day day ก็คือวัน แล้วก็ปี เราเปลี่ยนเลยครับ เราจะเป็นเอาแบบของไทยนะครับ วันเดือนปีนะครับ D D D M M Y Y แบบนี้นะครับ ตอบ apply ตอบโอเคครับ เห็นไหมครับวันขึ้นก่อนละ วันเดือนแล้วก็ปี นักเรียนลองทำดูนะครับถ้ามันติดขัดยังไงเดี๋ยวก็ มาเปิดคลิปดูย้อนหลังได้คราวนี้เราจะโชว์เฉพาะวันปัจจุบัน นะครับวันปัจจุบันนะครับเราจะใช้คำสั่งนะครับ today today วงเล็บเปิดวงเล็บปิด เห็นไหมครับ โชว์เฉพาะวันออกมาแล้ว สมมติเราใส่วันเดือนปีเกิดไป 2536 แบบนี้ นะครับ เราจะดึงออกมาเฉพาะเดือนที่เกิดนะครับคำสั่งก็คือ month นะฮะต่อด้วยนะครับ เซลล์ที่เราต้องการดึงเดือนออกมานะครับแล้วก็วงเล็บปิดได้เลยครับเห็นไหมครับเดือน 5 วันที่เกิดก็เหมือนกันครับเท่ากับครับ day เลยครับ day ของเซลล์ B 3วงเล็บปิดครับ เห็นไหมครับ วันก็คือวันที่ 12 ปีก็เหมือนกันครับเท่ากับ year เห็นไหมครับ year ของ เซลล์ B 3วงเล็บปิดครับ เห็นไหมครับ2536เห็นไหม ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่เรื่องของวันเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชัน baht text baht text ก็คือการแปลง ตัวเลขให้เป็นตัวอักษร นะครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกัน นะครับ เท่ากับ นะครับฟังก์ชัน baht text ครับเห็นไหมครับ baht text ครับ ง่ายมากครับ baht text เราต้องการแปลงตัวไหนครับเราต้องการแปลงตัวนี้ e 2ครับวงเล็บปิดครับ enter เห็นไหมครับ 22,500 บาทถ้วน แล้วเรา copy ได้เลยครับ เห็นไหมครับ 1,750 บาทถ้วนเห็นไหมฮะ ไม่ยากนะครับเอาใหม่นะครับฟังก์ชัน baht text นะครับ เท่ากับนะครับ b a h t นะครับบาทแล้วก็ต่อด้วยคำว่า text เลยนะครับ สมมตินะครับเรามาเอาตรงนี้มั่งบาท text ตรงนี้นะครับเราก็วงเล็บปิด enter 14,550 บาทแต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ล่ะ นะครับสมมติผมจะทำให้ตัวเลขตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น 5,800 เห็นไหมครับข้างบนข้อความเปลี่ยนด้วยเห็นไหมครับ 5,800 นะครับ เห็นไหม เปลี่ยนเป็น 2,000 อย่างนี้นะครับ 1,999 เห็นไหมครับ 1,199 บาทถ้วน อันนี้ก็คือฟังก์ชันบาทเทค นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูฟังก์ชัน if ครับโอ้โหอันนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ if นะครับ if จะใช้สำหรับการตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไข นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในการตัดเกรดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกรด80 ขึ้นไปให้เกรด A ถ้าเกรดนะครับ70แต่ไม่ถึง80ให้เกรด B นะครับถ้าเกรดถ้าโทษทีครับถ้าคะแนนนะครับถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ60แต่ไม่ถึง70ก็คือให้เกรด C เป็นการตัดเกรดธรรมดานะครับ รูปแบบการใช้ฟังก์ชันนะครับ if นะครับตามด้วยช่วงของข้อมูลแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็สั่งให้มันทำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง นะครับ เท่ากับนะครับ <coughs> if นะครับ ช่วงของ ข้อมูลก็คือเอา F4 เนี่ย นะครับมาทำการเปรียบเทียบครับ ถ้า F4 นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับ80จริง นะครับถ้า F4 เห็นไหมครับมากกว่าสังเกตนะครับมากกว่าก็คือหันทางกว้างไปทางนั้นนะครับมากกว่านะครับ80จริง ให้เป็นเกรด A นะครับ A แบบนี้ถ้าเป็นข้อความนะครับ ต่อมาถ้าไม่จริงเห็นไหมครับมีคอมมาขั้นครับมีคอมมาขั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับเอาตัวให้มันใหญ่ๆกว่านี้ก่อน นะครับ เท่ากับนะครับ if นะครับถ้า F4 มากกว่าหรือเท่ากับ80จริง ให้เป็นเกรด A นะครับต่อมาคอมมาครับเงื่อนไขที่2ครับ ถ้าเหมือนเดิมครับถ้า นะครับเหมือนเดิมครับ F4 นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ70จริง ให้เกรด B นะครับ จะสังเกตนะครับเงื่อนไขที่1ก็คือมากกว่า80นะครับเงื่อนไขที่2ก็คือมากกว่า70ก็คือนับตั้งแต่71แต่ไม่เกิน80นะครับสูงสุดก็คือ79นะครับ79จะได้เกรด B นะครับต่อมาเงื่อนไขที่3ครับเหมือนเดิมครับ if ครับนะครับ F4 นะครับ มีค่ามากกว่าเท่ากับ60จริง นะครับให้เกรด C แบบนี้ นะคอมมา นะครับจบเงื่อนไขคอมมา นะครับต่อมาเงื่อนไขที่4ครับ if เหมือนเดิมครับถ้า F4 มากกว่าหรือเท่ากับ50เป็นจริงจริงเห็นไหมครับอาจารย์ใส่คอมมานะครับจริงให้นะครับเป็นเกรดอะไรครับ D dog ครับ ถ้าไม่จริงเห็นไหมครับจบเงื่อนไขละ จบเงื่อนไขได้คอมมานะครับเงื่อนไขสุดท้ายเราจะไม่เปรียบเทียบ นะครับเราจะใส่ไปเลยครับถ้ามันไม่ตรงทั้ง4เงื่อนไขนี้นะครับถ้ามันไม่ตรงทั้ง4เงื่อนไขนี้มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เงื่อนไขสุดท้ายก็คือมันต้องเป็นเท็จถ้าเป็นเท็จก็คือให้เป็นเกรด F ครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเราสังเกตครับเราเปิดวงเล็บกี่อันครับ ปิดตามจำนวนครับ1 2 3 4หรือนะครับนักเรียนดูได้เลยนะครับกด1ปุ๊บ2 3 4นะครับ4วงเล็บ เห็นไหมครับ46ได้เกรด F แล้วเราก็สามารถ Copy สูตรได้เลยครับแดกดำคุมมาเลย สมมติคนนี้สอบผ่านได้เป็น22 23คะแนนเห็นไหมครับ คะแนน53เกรด D เกรดก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย นะครับอันนี้คือรูปแบบการใช้ฟังก์ชัน นะครับ if นะครับมันค่อนข้าง ละเอียดนิดนึงนะครับนักศึกษาลองดูซ้ำๆนะครับดูบ่อยๆนะครับ แล้วนักศึกษาจะทำได้เอง นะฮะ โอเคครับในหน่วยนี้นะครับเรื่องของฟังก์ชันนะครับก็จะขอสิ้นสุดการ เรียนการสอนนะครับเพียงเท่านี้หากนักศึกษามีข้อสงสัยยังไงก็ สอบถามอาจารย์ได้นะครับแล้วก็ขอให้นักศึกษานะครับทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ขอให้ ความตั้งใจนั้นสำเร็จกับมีผลออกมาเป็นดีให้กับตัวเองนะครับโอเคครับถ้าไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ